ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก เส้นทางในการตัดสินใจในการไปหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและชายปริศนาผู้ที่มีแผลไฟไหม้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก แล้วนะครับเรียกได้ว่ารายละเอียดมาเต็มแน่นอนอันนี้รับประกันได้เลยนะครับแล้วก็ชื่อตอนว่า Cross Skill ซึ่งตอนนี้นะครับมีประเด็นต่างๆมากมายน่าสนใจมากๆเลยนะครับมากกว่าก่อนหน้านี้ที่พวกเรานั้นเคยพูดกันมาด้วยโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก กันเลยดีกว่าสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยงานเลี้ยงฉลองของประเทศวาโนะที่จัดกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เฉลิมฉลองกันอย่างเมามันนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วซึ่งเราจะเห็นนะครับสภาพของชิโนบุและไรโซในตอนนี้พวกเขานั้นนะครับก็นอนอยู่บนเตียงนะครับด้วยสภาพที่ซูบผอมสุดๆเลยนะครับหลังจากที่ถูกพลเรือเอกเรียวคุกิวนั้นดูดสารอาหารของพวกเขาไปนะครับจึงทำให้ตอนนี้เหล่าเก้าปลอกดาบแดงนั้นนะครับก็กำลังดูแลทั้งสองคนอยู่นะครับก็คือสองคนในตอนนี้ก็คือน่าจะผอมแหละหน้าตาดีกันเลยล่ะโดยในตอนนี้เหล่าเก้าปลอกดาบแดงนั้นก็ตระหนักถึงความเป็นจริงได้แหละครับว่าการที่ประเทศวาโนะนั้นไม่ได้ถูกนะครับศัตรูเนี่ยบุกเข้ามาเลยเป็นเพราะว่าการมีอยู่ของไคโดนะครับก็แน่นอนนะครับไคโดอยู่ที่ประเทศวาโนะก็เลยไม่มีใครนั้นนะครับกล้าจะแหย่มเข้ามาจึงทำให้ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมกันก่อนหน้านี้นะครับไม่มีศัตรูหน้าไหนนะครับที่จะกล้าแวะเวียนเข้ามานะครับที่ประเทศวาโนะเลยพวกเขานั้นมีภัยร้ายเป็นเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือพรรคพวกของไคโดเท่านั้นในอดีตตัดไปที่คิเนมอนเขานั้นขอโทษเหล่าเก้าปลอกดาบแดงคนอื่นนะครับเป็นเพราะว่าเขานั้นไปอยู่ที่แคว้นคูรินะครับกับภรรยาของเขานะครับอย่างซูรุในตอนที่เหล่าเก้าปลอกดาบแดงนั้นกำลังต่อสู้กับพลเรือเอกเรียวคุกิวอยู่ซึ่งเนโกะมามูชินั้นก็ไม่ได้โกรธนะครับหรือว่าต่อว่านะครับทางด้านของคิเนมอนนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องเสียใจหรอกไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเพราะยังไงอย่างน้อยที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยความเสียหายเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดน้อยมากๆเลยและต้องขอบคุณในความพยายามของท่านโมโนสุเกะต่างหากที่ท่านนั้นมีความพยายามอย่างสูงส่งพวกเรานั้นจึงรอดมาได้เนโกะมามูชินะครับก็เลยถามคิเนมอนแหละครับว่าภรรยาของเขาอย่างซึรุเป็นอย่างไรบ้างคิเนมอนก็เลยบอกว่าภรรยาของเขานั้นเนี่ยก็คือถูกไฟลวกนะครับที่ใบหน้าอย่างรุนแรงแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่ได้อันตรายนะครับถึงชีวิตของเธอโดยในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นนะครับภาพตัดไปนะครับที่ภรรยาของคิเนมอนโดยซึรุนั้นนะครับก็ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับการกลับมาของคิเนมอนโดยซึรุนั้นนะครับก็ได้บอกแล้วว่าเธอนั้นได้ทำการไล่นะครับคิเนมอนเนี่ยให้กลับไปอยู่ที่เมืองหลวงซะและเดี๋ยวเธอนั้นจะคอยตามไปที่เมืองหลวงเองนะครับเพราะว่าเธอนั้นต้องการที่จะกลับไปอยู่กับคิเนมอนผมต้องขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครจะงงนะครับว่าทำไมแบบว่าเหมือนกับตีห่างกันจังเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นสามีภรรยากันก็ต้องอย่าลืมว่าคิเนมอนนั้นหายไปยี่สิบปีใช่ไหมซึรุนั้นก็เหมือนเป็นหญิงโสดอีกครั้งหนึ่งไปแล้วล่ะการที่จะกลับมาเป็นสามีภรรยาอีกครั้งหนึ่งมันก็คงจะต้องมีการตกลงกันนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนก็ตกลงกันนะครับที่จะอยู่กินกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งกลับมาที่ฝั่งของคิเนมอนนะครับเป็นการเล่าเรื่องฝั่งคิเนมอนนะครับคิเนมอนนั้นหน้าแดงสุดๆเลยในขณะที่พูดถึงซึรุนะครับแล้วก็บอกว่าซึรุนั้นเนี่ยเป็นหญิงที่สวยสุดๆเลย และยังสวยเหมือนเดิมด้วยนะครับเล่นเอาอินุอาราชินะครับแซวเลยแหละครับว่านายเนี่ยจะหวานเกินไปแล้วนะแม้กระทั่งนะครับเนโกะมามูชินั้นนะครับก็หัวเราะออกมานะครับหรือคิคุนั้นก็มองว่าคินามอนนั้นน่ารักเหลือเกินนะครับหรือไรโซนั้นนะครับก็ยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลยนะพี่แกยังขาดสารอาหารอยู่นะครับจากการที่ถูกพลเอกเรียวคุกิวดูดไปนะครับอย่างที่ทุกคนนั้นทราบกันดีเลขการถูกตัดไปนะครับโดยจะเป็นการพูดคุยกันนะครับของอินุอาราชินะครับแล้วก็เนโกะมามูชินะครับที่พูดกับแครอทโดยทั้งสองคนเนี่ยเรียกตัวแครอทนะครับมาให้เจอนะครับโดยทั้งสองคนบอกเลยครับว่าพวกเขานั้นจะสละตำแหน่งการเป็นราชาของเผ่ามิงและจะมอบตำแหน่งนี้นะครับให้กับแครอทโดยตอนแรกนั้นแครอทก็ปฏิเสธนะครับโดยเธอบอกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับเธอเลยกับตำแหน่งราชาพวกนี้เธอไม่ต้องการอะไรอย่างนั้นนะครับเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการนะครับและไม่มีทางด้วยที่เธอนั้นจะสามารถทำมันได้กับตำแหน่งที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่อินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิบอกว่าพวกเขานั้นนะครับจะอยู่ที่ประเทศวาโนะเพื่อปกป้องท่านโมโมะในฐานะซามูไรจึงจำเป็นจะต้องลาออกจากตำแหน่งนั้นและเขาก็เชื่อว่านะครับแครอทนั้นเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนของเผ่ามิงที่มีความสามารถมากเพียงพอในการจะเป็นราชาของเผ่ามิงได้อีกทั้งแครอทนั้นเคยเดินทางผจญภัยมาแล้วด้วยนะครับก็หมายถึงตอนเดินทางไปที่เกาะโฮเค้กนะครับก็เลยบอกว่าแครอทนั้นน่ะจึงเหมาะสมมากๆกับยุคสมัยใหม่นะครับแต่ว่าแครอทนั้นก็ปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยบอกว่าชิชิเลียนนั้นมีความเหมาะสมมากยิ่งกว่านะครับแต่ชิชิเลียนก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าเขานั้นมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศส่วนวันด้านั้นก็บอกเลยครับว่าเธอนั้นพร้อมจะสนับสนุนแครอทในฐานะดยุคคนใหม่ของเผ่ามิงและบอกว่านะครับแครอทนั้นได้รับมรดกจากเปโดไปแล้วและก็เป็นการจบไปนะครับโดยในตอนนี้เนโกะมามูชิกับอินุอาราชิได้สละตำแหน่งของตนเองนะครับเพื่อจะปกป้องนะครับวาโนคุนิและก็ให้เผ่ามิงนั้นนะครับก็คือได้ไปอยู่กันต่อนะครับที่อาณาจักรโซและตัดมาอีกอันนึงนะครับในตอนนี้เราจะเห็นว่าโมโนสุเกะฮิโอริและก็สุกิยากินะครับทั้งสามคนโผกอดเข้าหากันนะครับโดยสุกิยากินั้นยอมบอกความจริงนะครับว่าเขานั้นเป็นปู่ของพวกนี้นะครับและสุกิยากิก็ขอโทษนะครับแล้วก็ขอบคุณโมโนสุเกะด้วยและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขามั่นใจมาโดยตลอดเลยว่าโมโนสุเกะนั้นจะกลับมานะครับในฐานะสายเลือดของเขาส่วนเหล่าก้าปลอกดาบแดงนะครับก็พูดถึงนะครับก็พูดถึงสุกิยากิแหละครับว่าพวกเขานั้นเคยสงสัยหรือเปล่าว่าสุกิยากินั้นเนี่ยตอนที่ปลอมตัวเป็นเทนงุยามะนั้นเนี่ยก็คือสงสัยไหมนะครับว่าเป็นสุกิยากินะครับอย่างคาวามัตสึนั้นนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกสงสัยอะไรมากมายแต่เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่านะครับเทนงุยามะเนี่ยน่าจะเป็นช่างตีดาบที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเทนงุยามะในตอนนั้นเนี่ยก็ใส่หน้ากากตลอดเวลาเลยนะครับแม้ไม่ได้มีเทศกาลใดๆก็ตามส่วนคีคุก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าจะบอกว่าเดาถูกแต่แรกเนี่ยมันก็คงจะดูโม้ไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับส่วนคิเนมอนก็บอกว่าเขานั้นก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าทำไมกันเนี่ยเขาที่แบบว่าเห็นเทงุยามะเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกสงสัยสักเท่าไหร่นะครับว่าเทงุยามะนั้นเป็นสุกิยากินะครับเพราะเขาคิดว่า ความเป็นไปได้นั้นมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสุกิยากินั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะบอกเหล่าเก้าปลอกดาบแดงแต่เขาก็ขอเหล่าเก้าปลอกดาบแดงแหละครับว่าเขานั้นต้องการจะเกษียณตนเองแล้วและก็ไม่อยากให้นะครับประชาชนวาโนะนั้นได้ทราบนะครับถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาด้วยและการถูกตัดไปที่กลุ่มหมวกฟางนะครับแฟรงกี้นั้นตกใจนะครับที่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ที่วาโนะนะครับหมายถึงพลูตันนะลูฟี่นะครับก็เลยจำเรื่องในอดีตได้นิดหน่อยนะครับโดยลูฟี่บอกว่าสิ่งนั้นที่นายบอกเนี่ยหมายถึงเนี่ยสิ่งที่นายเผาแบบเป็นไปใช่ไหมแฟรงกี้โรบินนะครับก็เลยตอบสวนกลับมาให้นะครับบอกว่าใช่แล้วล่ะอาวุธโบราณที่มีชื่อของพระเจ้าอย่างพลูตันนายอยากได้มันไหมล่ะลูฟี่แต่ลูฟี่นั้นนะครับกลับไม่อยากได้นะครับโดยบอกว่ามันไม่จำเป็นโรบินก็คิดเหมือนกันนะครับก็บอกว่าฉันก็คิดเหมือนกันแล้วทำไมกันล่ะโอเด้งถึงอยากจะปลดปล่อยมันซึ่งในระหว่างที่พูดคุยอยู่นั่นเองนะครับอยู่ดีๆนะครับนินจาสาวสวยชิโนบุนะครับปรากฏตัวขึ้นนะครับก็คือชิโนบุพร้อมแล้วก็เลยกลายเป็นนินจาสาวสวยแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับพร้อมกับโอทามะและก็ถามลูฟี่แหละครับว่าพวกเจ้าบอกว่าเนี่ยหญิงโตเต็มวัยคืออาวุธงั้นเหรอซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับโอทามะทำท่าทำทางนะครับเหมือนกับว่าเธอจะเป็นนินจาและก็บอกกับลูฟี่แหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ได้เป็นลูกศิษย์ของชิโนบุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถามลูฟี่แหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยจะสามารถเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางได้หรือเปล่าหากครั้งหน้าที่พบเจอเธออีกครั้งหนึ่งเธอนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนามิได้ยินแบบนั้นนะครับก็เข้าไปกอดแล้วก็บอกว่าน่ารักจังเลยลูฟี่ก็เลยตอบตกลงนะครับและบอกว่าถ้าเธอนั้นสามารถใช้วิชานินจาได้ฉันคนนี้นี่แหละจะรับเธอเนี่ยในการมาเป็นลูกเรือของฉันเองทามะซึ่งในตอนนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าเจ้าคาริบูนั้นจะได้ยินเรื่องนะครับเกี่ยวกับพลูตันนะครับและเขานั้นกำลังจะไปรายงานสิ่งสิ่งนั้นนะครับให้กับคนคนหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับไม่กี่วันถัดมานะครับเราจะเห็นว่าประชาชนของนครหลวงบุปผานั้นต่างมีความสุขกันสุดๆเลยนะครับส่วนโมโนสุเกะนั้นก็ทำหน้าที่ในฐานะโชกุนเขานั้นก็มีความสุขด้วยเช่นกันนะครับที่ได้เห็นเด็กๆได้มีความสุขได้พูดคุยกันนะครับทุกคนนั้นสามารถทำอะไรก็ได้และทุกคนก็เรียกเขาว่าโชกุนซึ่งในวันนั้นเองนะครับโมโมนั้นรู้สึกอยากจะเรียนนะครับวิชาเพลงดาบจากโซโลมากๆเลยก็เลยเปิดประตูไปนะครับเพื่อต้องการให้โซโลนั้นช่วยสอนวิชาเพลงดาบให้กับเขาแต่ปรากฏว่าพอเปิดประตูไปนะครับไม่เห็นใครในห้องแล้วโมโมะนะครับก็เลยรีบวิ่งรอบปราสาทนะครับเรียกชื่อกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับเรียกชื่อสมาชิกต่างๆนั่นแหละแต่ปรากฏว่านะครับก็ไม่เจอใครเลยนะครับรวมถึงยามาโตะด้วยแต่เขากลับไปพบนะครับน้องสาวของตนนะครับอย่างฮิริที่กำลังดีดพินชามิเซนอยู่นะครับกับโตโกโมโมะก็เลยถามแหละครับว่าแล้วลูฟี่กับคนอื่นๆไปไหนล่ะน้องพี่ฮิริก็เลยตอบกลับไปเลยแหละครับว่าอ๋อพวกเขาน่ะไปแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ได้ร่ำลากับคนอื่นหมดแล้วโมโมะไม่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจสุดๆเลยนะครับเพราะว่าพวกนั้นนะครับยังไม่ได้พูดอะไรกับเขาเลยคิเนมอนก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถามเรื่องเดียวกันด้วยนะครับโดยเหล่าเก้าปลอกดาบแดงคนอื่นนะครับต่างร่ำลากับลูฟี่นะครับและสมาชิกกลุ่มหมวกฟางกันหมดแล้วนะครับแต่ไม่มีใครบอกกับคิเนมอนกับโมโมะเรื่องนี้เลยตัดไปที่ลูฟี่นะครับในตอนนี้เนี่ยลูฟี่นะครับก็อยู่กับคิดแล้วก็ลอนะครับที่ท่าเรือโทคางเงะโดยลอได้พูดกับลูฟี่แหละครับว่าให้ลูฟี่นั้นเปลี่ยนการตัดสินใจซะว่าจะออกจากประเทศวาโนะในวันนี้แต่ลูฟี่นั้นนะครับก็บอกว่าเขานั้นได้ตัดสินใจไปแล้วว่ายังไงก็จะออกวันนี้คิดก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ ที่บังเอิญจะมาออกวันเดียวกัน พวกเขานะครับจึงเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันออกไปนะครับจากล็อกโพสต์โดยคนหนึ่งนั้นจะไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ อีกคนหนึ่งจะไปทางตะวันออก และอีกคนหนึ่งนั้นจะไปทางตะวันออกเฉียงใต้ โดยลูฟี่กับคิดทั้งสองคนนั้นดันเลือกนะครับที่จะไปทางเดียวกันนะครับก็คือตะวันออกนะครับก็คือพูดพร้อมกันเลย ส่วนลอนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะไปทางตะวันออกเฉียงเหนือโดยคิดกับลูฟี่นะครับก็บอกแหละครับว่าที่พวกเขาเนี่ยเลือกและตัดสินใจจะไปตรงตะวันออกเนี่ยเป็นเพราะว่ามันอยู่ตรงกลาง ซึ่งตรงกลางเท่ากับว่าเป็นด่านหน้า น่าจะเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดและดีที่สุดด้วย แต่ลอนั้นพูดขัดออกมานะครับแล้วก็เยาะเย้ยด้วยนะครับบอกว่าพวกแกเนี่ยไม่รู้อะไรเลย ตะวันออกเฉียงเหนือน่ะเป็นทิศทางที่ไปข้างหน้ามากที่สุดเว้ยและหน้าลอนั้นนะครับก็แอบแบบว่าเยาะเย้ยนะครับไอ้เจ้าพวกนี้ทั้งสองคนนะครับที่เสียรู้เขาสุดๆเลย จึงทำให้คิดกับลูฟี่ทั้งสองคนก็เลยต้องจับสลากกันเลยแหละครับว่าใครกันนะครับจะได้ไปทางทิศตะวันออก ในท้ายที่สุดนะครับคิดนั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับลูฟี่แพ้นะครับก็เลยอดไปทางทิศตะวันออก ต้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แทนโดยก่อนจากกันนะครับคิดนั้นก็โมโหแหละครับบอกว่าฉันเนี่ยโมโหหน่อยนะ บอกเลยฉันเนี่ยเป็นคนนึงละที่ไม่ยอมรับการเป็นจักรพรรดิของไอ้เจ้าบากี้ และหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นหน้าบากี้นะครับคอกโคไดแล้วก็มีฮอกนะครับอยู่ที่หนังสือพิมพ์พร้อมตาสัญลักษณ์คอสกิลนะครับซึ่งแน่นอนนะครับลูฟี่รู้สึกตกใจเล็กน้อยนะครับที่เห็นอะไรแบบนั้น แล้วก็พูดเลยแหละครับว่าทำไมมันดูเหมือนว่าสองคนนั้นเนี่ยคอกโคไดกับมีฮอกเนี่ยเป็นลูกน้องบากี้ยังไงไม่รู้โซโลที่เห็นนะครับก็ตกใจด้วยเช่นกัน ฉันเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อเลย ยิ่งคนอย่างมีฮอกนั่นเหรอจะไปเป็นลูกน้องของเจ้านั่นน่ะ ส่วนลอก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าหากว่าบากี้น่ะมีความสามารถที่ทำให้สองคนนั้นเนี่ยเชื่อฟังเขาได้แล้วก็มันก็เหมาะสมอยู่แล้วนี่จะเรียกว่าบากี้นั้นเป็นจักรพรรดิแต่ลูฟี่ตอบว่าบากี้เนี่ยมันก็แค่ไอ้คนโง่เง่าคนนึงไม่ใช่เหรอ <laughs> ซึ่งเรานะครับก็จะได้ทราบข้อมูลเพิ่มนะครับจากคิดนะครับเกี่ยวกับองค์กรคอสกิลนะครับโดยก็จะมีการพูดแหละครับว่าองค์กรคอสกิลนั้นได้ทำการตั้งค่าหัวนะครับของทหารเรือขึ้นในตอนนี้ พวกนั้นนะครับจะต้องกลัวหัวโขดแม้แต่กับประชาชนธรรมดา เพราะพวกนั้นนะครับสามารถฆ่าพวกทหารเรือได้ ซึ่งก่อนที่ทั้งสามคนจะจากลากันนะครับลอนั้นได้มอบป๊อปปี้โพนิกีฟนะครับให้กับคิดนะครับและบอกว่าแกเนี่ยมีสิทธิ์จะได้มันคิวเลอร์ก็บอกว่าตอนนี้พวกเขานั้นต้องเอาจริงเอาจังกับการเข้าร่วมศึกในการแย่งชิงวันพีชแล้วล่ะคิดก็เลยถามกับคิวเลอร์แหละครับว่าคิวเลอร์กำลังพยายามจะบอกว่าพวกเขานั้นควรจะตามหาชายผู้ที่มีแผลไฟไหม้ใช่ไหมถึงแม้ว่าพวกเรานั้นจะไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นน่ะอยู่ที่ไหนก็ตามทีลูฟี่ก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับรวมถึงโรบินแล้วก็ลอด้วย แต่คิดนั้นไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นกุมความได้เปรียบอยู่ แล้วก็ตอนจบนะครับจะเห็นว่าโมโมะนะครับตะโกนถามยามาโตะแหละครับว่าไปแล้วเหรอ โดยยามาโตะที่อยู่บนหลังคานะครับก็ตะโกนบอกโมโมะไปเลยครับว่าได้เวลาที่เธอนั้นเนี่ยจะไปกับลูฟี่และได้ใช้ชีวิตอย่างกับโคสกิโอเด้งแล้ว แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพั พันห้าสิบหก เรียกได้ว่าตอนนี้ยาวมากๆเลยล่ะก็ทุกคนนั้นก็หวังว่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้พยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับแล้วก็สนุกที่สุดด้วยหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับและก็น่าจะเป็นการจบภาควาโนนะครับแทบจะใกล้ทางการและน่าจะเป็นตอนหน้าแล้วแหละที่จบอย่างเป็นทางการก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับและเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ